อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ อันนี้เช้านะคะไม่ใช่ดึกนะคะ โอ้อากาศเย็นดีมากเลยนะคะ คือ ชวนเพื่อนคุยนะคะ ไม่ใช่ชวนวิ่งนะคะ ก็จะเริ่มเช้า เช้าเรื่อยๆนะคะ เมื่อเช้าตื่นตี 4สวัสดีค่ะคุณนาราเทพสวัสดีค่ะคุณสุกิตนะคะอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ ชวนออกกำลังกายยามเช้าค่ะจะได้สดชื่นสดชื่นนะคะ Hello Hi Good morning สวัสดีค่ะคุณฝาแฝดใจดี รดน้ำทุเรียนหรือยังคะ ตื่นเช้าจัง ใช่ มันตื่นเองอัตโนมัติอะพี่ ผมก็เริ่มฝึกตัวเอง ไม่ใช่แบบ คือมันเริ่มฝึกมาเรื่อยๆอันนี้ฝนก็ วิ่งได้ตั้งฝนเริ่มวิ่งตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพ ได้3 วันเนาะ ได้3 วันมาอยู่กรุงเทพ แล้วก็ ไปตุรกี 3-4 วันเดี๋ยวได้นิ้วก่อน22 23 มาวิ่งได้3 วันแล้วก็ไปตุรกีนะคะรถเสร็จแล้วใช่ไหมเยี่ยมค่ะ แล้วก็ไปตุรกี กลับมา ฝนเริ่มมาวิ่งอีกวันที่11นับเลยว่าฝนวิ่งมากี่วันละ ฝนออกกำลังกายมากี่วันละวันที่11วันนี้ก็วันที่ จะเดือนหนึ่งละ วันนี้วันที่5ละ5ใช่ปะวันที่5ละ สวัสดีค่ะคุณ สุอะไรสักอย่างนะ อ่านได้แค่นี้น่ะ แต่ก็ทักทายค่ะ อยากชวนมาวิ่งนะคะ คือฝนก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งจะอะไร ก็เริ่มฝึกตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆตอนแรกก็มา7 โมง เป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆไม่เก่งหรอกค่ะพี่ แค่ฝนตั้งใจทำอะไรฝนลงมือทำแค่นั้นเอง ไม่เก่งเลยขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะคุณฝาแฝดใจดี นะคะเดี๋ยวว่างๆจะเข้าไปทักแชทนะคะ เป็นมิตรภาพที่ดีมากๆเลยนะคะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะติดตามฝนตลอดเลยน่ารักมากๆเลยคนนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามฝนนะคะขอบพระคุณมากนะคะ ไม่ได้เก่งหรอกพี่แค่ฝนลงมือทำ ก็เริ่มฝึกตัวเองขยับ ขยับขยับมา เมื่อคืนนอนตี 1ก็คือหลับสนิทเลยอ่ะ คือฝนเป็นคนสั่งได้บอกให้นอนก็คือนอนหมายถึงบอกตัวเองนะ ฝนก็นอน ตื่นมาตี 4:55ก็คือลุกจากเตียงเลย ลุกจากที่นอนเลย จะไม่นอนต่อเมื่อก่อนเป็น เฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง ยิ่งงานที่ทำอยู่เป็นเจ้านายตัวเอง นะคะเป็นเจ้านายตัวเอง สวัสดีค่ะพี่ชายสุดหล่อนะคะคุณชายใหญ่โตนะคะคุณชายใหญ่โตอะไรใหญ่โตพี่ แซวเล่นนะคะ มันก็มีใหญ่มีเล็กเป็นธรรมดาเนาะ ก็ เริ่มฝึกตัวเองขยับเวลานะคะจนวันนี้เช้าสุดค่ะ วันนี้ตื่นเช้าสุดเลยตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพตี 4:55นะคะ ไม่ได้ใช้นาฬิกาปลุกด้วย สวัสดีค่ะพี่พิทักษ์ อุเซนนะคะ สวัสดีค่ะ ก็หาเพื่อนคุยนะคะ ตอนนี้ก็6 โมงเช้าแล้วแหละ ฝนออกจากห้องตี 5 ตี 5:20 25ก็เดินเล่นมาเรื่อยนะคะเพราะว่า ตรงใต้ดินมันยังไม่เปิดเขาเปิด6 โมงเช้าฝนก็เดินมาข้ามสะพานลอยตรง กันข้ามกับโรงงานยาสูบ เจอคนบ้าเจอ คนสติไม่ดีนอนอยู่สะพานลอย ดีนะเขาหลับอยู่อ่ะ รีบวิ่งหางจุดตูดเลย เฮ้ยชีวิตคนเราเนาะ ทำไมเกิดมาแค่นี้เองเหรอ อ๋อแน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะพี่ก็เช่นกันนะ รดน้ำต้นไม้ให้ฝนดีๆล่ะให้เปียกทุกต้นล่ะ ไปเป็นเจ้าของสวนเขาตอนไหนนะคะสวัสดีค่ะ ลุงบลูหจก PK คอนกรีตนะคะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะตกใจอะไรเอ่ย มาวิ่งด้วยกันค่ะ ฝนจะชวนเพื่อนๆในเฟซมาวิ่งด้วยทุกวัน อย่างน้อยๆมี1คนวิ่งกับฝนก็ยังดีนะคะ มีเพื่อน 5,000 คน วิ่งกับฝนสักคนก็ยังดีฝนก็จะชวนอย่างนี้แหละทุกวันทุกเช้าทุกเย็นนะคะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวฝนจะไปกินทุเรียนนะ ต้องไปสักวันค่ะ ก็เดี๋ยว ได้อิสรภาพทางการเงินเมื่อไหร่ออกตะเวนทั่วนะคะ ออกตะเวนเที่ยวนะคะไม่ใช่ทั่ว ออกตะเวนเที่ยว ทักเพื่อนคนนู้นทักเพื่อนคนนี้นะคะเฮ้ย อิสรภาพมากๆเลยนะฝนเนี่ยกรีดยางดีกว่า กรีดยางดีกว่ามาเร็ว นั้นก็กรีดยางไปฟังฝนไปนะเดี๋ยวฝนเป็นดีเจให้เอาปะ สวัสดีค่ะฟาร์มเรมอนศรีราชานะคะสวัสดีค่ะคุณกิติพงศ์พรประเสริฐนะคะเยี่ยมมากค่ะ ใครที่ตื่นมาดูฝนเนี่ยเยี่ยมมากค่ะ เหมือนได้ออกกำลังกายไปกับฝนไหม เป็นกำลังใจให้เสมอนะอุ้ยขอบพระคุณค่ะพี่ ขอบพระคุณมากมายนะคะ สำหรับคนนี้เป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นกันนะคะสำหรับการ สู้ชีวิต สำหรับการ สู้เอาชนะใจตัวเองนะคะ เป็นเรื่องจริงนะคะที่ โบราณว่ามานะคะ ชนะอะไรจะเท่าชนะใจตัวเองเรื่องจริง นะคะ เอาชนะคนอื่นน่ะยังรู้วิธี แต่เอาชนะตัวเองดีๆ รู้ทีวิธีหาไม่ได้นะคะ คือมันหาไม่ได้จริงๆพี่กรีดยางเหรอ โอเคสู้ๆกรีดยางฝนก็กรีดเป็นนะ เห็นอย่างนี้อ่ะ เคยกรีดยางนะคะ ขับรถชนต้นยางก็เคยค่ะ โอ้ย เป็นผู้หญิงที่ทำอะไรเป็น ทุกอย่างแต่ไม่ได้ดีสักอย่างนะคะเอาดีไม่ได้นะคะ แต่จะมาเอาดีงานนี้แหละ แน่นอนแน่นอน ได้ดีงานนี้ชัวร์มากนะคะเพราะว่าตั้งใจ เอามากๆนะคะ พี่กรีดยางไปก็เต้นแรปไปสิจะได้ออกกำลังกายด้วย ฝน ออกกำลังกายอย่างนี้มาน่าจะใกล้เดือนละอาจจะถึงเดือนละ มันทำให้ตัวเบาอ่ะ รู้สึกดีรู้สึก มันเรื่องจริงเขาบอกว่าออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสเรื่องจริง พิสูจน์ละฝนพิสูจน์ละ มันจะเริ่มขยับขึ้นมา เห็นปะ ตอนนี้ 5 โมงเย็นฝนก็เริ่มจะถึงสนามละถ้าฝนไม่ติดงานนะ โอเคโอเคโอเคได้เลยอ่ะ เดี๋ยวได้เข้า รอบ ถึงเครื่องเล่นละ โอ้ยสะอึก ลาละสะอึกทำไงหายเนาะพูดมากลมเข้าท้องสะอึกเลย โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวพบกับฝนในไลฟ์ถัดไปนะคะขอบพระคุณมากมายนะคะสำหรับการตื่นมาทักทายกันเช้านี้ วันนี้เช้าวันจันทร์เป็นวันทำงานของใครหลายๆคน ก็ ทำงาน ให้มีความสุขสนุกกับงานที่ทำนะคะ ว่างๆก็แวะมาทักฝนได้ไม่หยิ่งนะคะ และเป็นคนอารมณ์ดีนะคะ อารมณ์ดีฮาสุดๆนะคะ ถ้าได้สัมผัสนะคะโอเคสำหรับการติดตามในเช้านี้นะคะ ทุเรียนทำให้เราอ้วนนะ ฝนไม่กลัวหรอกเพราะว่าฝนออกกำลังกายพี่ ขอให้มันได้กินเถอะ <laughs> ฝนรู้วิธีรีดไขมันละ ไม่จริงหรอก สิ่งที่ทำให้เราอ้วนคือปากเราต่างหาก กินไม่หยุด กินแล้วไม่ออกกำลังกายต่างหากพี่ ทุเรียนกินแล้วสวยค่ะ ทุเรียนกินแล้วสวยพี่ไม่อ้วน ไอ้ที่ทำให้เราอ้วนคือใจเราค่ะ ใจเราคิดว่าอ้วนมันก็อ้วน ทุเรียนไม่ทำให้อ้วนนะคะ <laughs> โอเคขอบพระคุณค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ